จริงเหรอวะพาที
ก็จริงนะสิวะ นี่ชิดชัยแกลองคิดดูดีนะเว้ยการไปพบพ่อตาแม่ยายครั้งแรกนี่มันเครียดนะเว้ยถ้าพลาดขึ้นมาแล้วก็จบกันเลย
แต่ คราวที่แล้วแกไม่ได้พูดอย่างนี้นี่หว่า
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าฉันลืม ลืมเตือนแกไงล่ะเพื่อน นี่ชิดชัยแกเนี่ยนะมันก็แค่ตัวประกอบต๊อกต่อยเอาไว้วันหนึ่งที่แกได้เป็นเพื่อนพระเอกหรือเป็นพระเอกแล้วเนี่ยค่อยไปหาเขาดีกว่านะฉันว่าปีนี้แกอยู่กรุงเทพนี่แหละ
เฮ้ยแต่ฉันน่ะเคยเล่นประกบพระเอกดังๆมาหลายคนแล้วนะ
การไม่มีบทพูดเนี่ยเขาไม่เรียกว่าประกบหรอกเว้ย
ไอ้บ้า
เอ้านี่แกด่าฉันทำไมวะ
ก็นี่ไงบทพูดฉัน
แล้วการที่พูดก่อนคำหนึ่งก่อนที่จะโดนไม้เสียบลูกชิ้นแทงตายเนี่ยเขาก็ไม่นับเว้ย ชิดชัย แกลองคิดดูดีๆนะเว้ย แล้วพ่อตาแม่ยายแกเขาจะคิดยังไงว่าแกจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูลูกสาวเขาให้ดีอ่ะ
ก็ไหนแกเคยบอกไงว่าฉันเป็นคนไม่กี่คนที่ไม่เคยค้างค่าเช่าเลย
นั่นเขาเรียกว่าคนไม่มีเครดิตเว้ยหมุนเงินไม่เป็นการเงินก็รุ่งริ่ง นี่ชิดชัย แล้วตัวแกเนี่ย จะเอาอะไรไปชนะใจพ่อตาแม่ยาย
ก็ ความรักที่ฉันมีต่อคุณดาวไง
โดยการที่แกจะจูบคุณดาวต่อหน้าพ่อกับแม่เขานั่นเหรอ
เฮ้ยนี่แกเป็นอะไรของแกวะพาที
ฉันก็ เป็นห่วงแกไงล่ะเพื่อน
เฮ้ยไม่รู้ล่ะไม่สนใจด้วยยังไงฉันก็ต้องไปบ้านคุณดาวให้ได้ แก อย่าลืมเอาตั๋วให้ฉันกันแล้วกัน
ก็ได้ถ้าแกคิดว่าแกจะชนะใจพ่อตาแม่ยายได้ก็ไปเลย แต่โอกาสนะมีครั้งเดียวนะเว้ย ถ้าครั้งแรกไม่ถูกชะตาเนี่ย แกก็เตรียมหาแฟนใหม่ได้เลย
จริงเหรอวะพาที
ก็จริงนะสิวะ นี่ชิดชัยฉันว่าปีนี้นี่นะแกอยู่กรุงเทพดีกว่านะ
สงกรานต์ทั้งทีอ่ะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย แย่จังเลยนะพี่พีท
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่ชินอีกเหรอ
พี่พีทครับ
โอ้ย
ช่วยนะครับพี่พีท
จะถึงพื้น
อะไรเหรอ
เจ็บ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 มา
อีกแล้วครับท่าน
โอ้โห
คุณพี่ขาจัดการมันให้ทีค่ะ
โอ้ย นี่ยังตกลงกันไม่ได้อีกเหรอคะ
โอ้ยก็น้องพีทบอกว่าให้เราเห็นอกเห็นใจกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็อยากกลับไปเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะเนี่ยฉันก็อุตส่าห์เสียสละที่จะไปบ้านแกแล้วไง
ไม่ได้อะแกจะมาทำเป็นเสียสละอยู่คนเดียวได้ยังไงหืมทำเป็นเก๊กแมน ไม่ได้ ยังไงสงกรานต์ปีนี้ฉันจะต้องไปบ้านแกให้ได้
ไม่เอาฉันต้องไปบ้านแก
งั้นต่างคนต่างไปสิครับน้าสนไปบ้านน้ามาลีน้ามาลีไปบ้านน้าสน
จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวนะคะนี่คือทั้งสองคนเนี่ยต้องการแสดงความเอื้ออาทรต่อกัน
ใช่ค่ะ
ต่างฝ่ายก็เลยยอมเสียสละ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเอานี้ค่ะ พี่มีวิธีละ ทั้งสองคนไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันที่แฟลตนี้แหละค่ะถือได้ว่าเสียสละทั้งคู่
เฮ้ยได้ไงอะคุณพีท
จริงด้วยถ้าเราไม่ได้กลับบ้านไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะมันก็ไม่เรียกสงกรานต์สิน้องพี
ไม่รู้แหละยังไงปีนี้ฉันจะต้องไปสงกรานต์บ้านแกให้ได้
ไม่ได้ฉันต้องไปบ้านแกให้ได้
แล้วทำไมมันจะไม่ได้เราฉันต้องไปบ้านแก หรือว่าแกซ่อนอีหนูไว้
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วมาลี
นั่นไงคะมีจริงๆด้วยอ่ะ
ฉันบอกว่าไม่มีไงนี่ถ้าแกไม่เชื่อใจฉันนะเดี๋ยวแกไปบ้านฉันแล้วเราไปพิสูจน์กันเลยเออรู้กันไปเลย
อ้าว ยิ้มทำไมอะครับน้ามาลี
อ๋อมีแผนเหรอเนี่ยฮะแกล้งใส่ความฉันเพื่อจะไปบ้านฉันใช่ไหม
โอ้ยนัดบางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้นะ
ไม่รู้แหละยังไงฉันจะต้องไปบ้านแกให้ได้เดี๋ยวฉันไปเก็บของให้เสร็จก่อนแล้วกัน
ไม่กลัวเพราะว่าฉันจัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เหรอหาเจอก็ลองดู
จ้า เอาเฮ้ยนี่แกเอาไปซ่อนเหรอเนี่ยมันเล่นโกงกันนี่หว่าเนี่ยดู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 มาลี
จริงๆนะครับพ่อ หลังไม่ว่างจริงๆครับหลังงานยุ่งมากครับพ่อครับ เอ่อ อืม ไม่ใช่ครับมันไม่เกี่ยวครับพ่อมันไม่ได้เกี่ยวกับโลกร้อนเลย คือหลังมีงานต้องส่งอาจารย์เพียบเลยครับพ่อ เอาไว้สงกรานต์ปีหน้าหลังกลับแน่ครับพ่อครับ เอ๊ะ ปีที่แล้วก็พูดอย่างนี้เหรอ พ่อน่าจะภูมิใจนะครับที่มีลูกชายคงเส้นคงวา
ฉันว่าเลวคงเส้นคงวามากกว่านะ
ครับสวัสดีครับพ่อ <laughs> คราวนี้แหละสาวๆชาวข้าวสารรอหลังด้วยนะที่รัก
พวกลือเนี่ยมันสุดยอดจริงๆโกหกกระทั่งพ่อแม่ตัวเอง
เขาไม่ได้เรียกว่าโกหกนะเจ๊เงาะ เขาเรียกว่าบอกความจริงไม่หมดตั้งหาก
นี่ถามจริงๆเหอะทำไมพวกลือถึงไม่อยากกลับบ้านวะ
โอ้ยเจ๊บ้านมันไม่หนีไปไหนหรอกกลับเมื่อไหร่ก็กลับได้
เจ๊ง้อครับผมส่งอีเมลไปให้พี่เคนแล้วนะครับลูกเจ๊ง้อครับเขาก็ส่งอีการ์ดกลับมาให้ด้วยครับนี่ครับ เขาบอกว่าคิดถึงเจ๊ง้อมากๆเลยครับแต่เสียดายที่สิงคโปร์เนี่ยไม่มีหยุดสงกรานต์ครับ
เฮ้ย แย่แล้วว่ะ
แย่อะไรวะ
มีดราม่าแน่
แต่ผมก็พยายามโทรไปหาพ่อที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ไม่ได้คุยมาหลายวันแล้ว
ไม่ได้คุยวันเดียวเองไม่ใช่หรอ
แต่ความรู้สึกผมเนี่ยเหมือนหลายวันนะครับ
อ้าวอ้าวเป็นไรไรป๋อง
ดูจากสถานการณ์แล้วฉันว่าฉันต้องทำแบบนี้
โอ้ยพอเลยจะทำทำไมเขากำลังซึ้งกันอยู่จะมาทำตลกเอาอะไรวะ
แกคิดว่าฉันร้องไห้เนี่ยมันเป็นเรื่องตลกเหรอวะ
คนบางคนมีครอบครัวให้กลับไปหาแต่ก็ไม่ยอมกลับไป
ป๋อง ฉันว่าสงกรานต์ปีนี้เรากลับบ้านเถอะ ทำไมอ่ะฉันรู้สึกว่าคิดถึงครอบครัวขึ้นมายังไงไม่รู้อ่ะ
ไม่มีเลยเหรอครับ ทราบครับว่าช่วงสงกรานต์ตั๋วมันหายาก ยังไงก็ช่วยหน่อยนะครับ ครับครับ
แย่แล้วว่ะพาที ฉันไม่ต้องไปบ้านคุณดาวแล้วว่ะ
ก็ดีดิวะ แย่แย่จังเลยว่ะเฮ้ยทำไมวะฉันอุตส่าห์หาตั๋วให้แกนะเว้ย
คุณดาวขอเลิกอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
ฉันทำตามที่แกแนะนำอ่ะ บอกคุณดาวว่า ตอนเนี้ยเราอย่าเพิ่งรีบไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณดาวเลยนะครับสงกรานต์เนี้ยเราอยู่กรุงเทพกันเถอะ คุณดาวเขาก็บอกว่าฉันน่ะไม่แน่จริงไม่กล้าไปพบพ่อกับแม่เขาไม่จริงจังไม่จริงใจกับเขาเพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ ฉันอยากตาย
ถ้างั้นแกก็ไปหาคุณดาวเขาที่บ้านสิวะเดี๋ยวฉันหาตั๋วให้เว้ย
นี่แกยังไม่มีตั๋วเหรอ
มีแล้วเว้ยแต่ฉันจะหาว่าฉันไปวางไว้ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องไปบ้านคุณดาว
ไม่ไปเว้ยก็แกบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าฉันอ่ะมันเป็นแค่นักแสดงประกอบจนจน
ไอ้บ้า
อืมมาว่าฉันทำไมวะ
ฉันไม่ได้ว่าแกเว้ยฉันพูดตามบทของแก
แต่ถึงยังไงอ่ะฉันก็ยังจนอยู่ดีอ่ะ
แต่ว่าแกก็จ่ายค่าเช่าตรงเวลานี่หว่า
นั่นก็หมายความว่าฉันเป็นคนไม่มีเครดิตฐานะการเงินลุ่งลิง
นั่นมันก็เป็นสิ่งหนึ่ง
ไม่เอาแล้วอ่ะฉันไม่ฟังแกแล้ว
แต่ยังไงแกแกก็เป็นคนดีนะเว้ยชิดชัย
แต่แกบอกเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าเจอกันครั้งแรกแล้วไม่ประทับใจเนี่ยก็ถือว่าจบกันเลยโอ้ยฉันคงต้องไปหาแฟนใหม่ ไม่เอาอ่ะฉันชอบคุณดาวคนเดียวอ่ะฉันไม่หาแฟนใหม่ฉันชอบคุณดาวชอบคุณดาวชอบคุณดาว